นี้เสนอตอน The Pronunciation Pro ออกเสียงภาษาอังกฤษดังกับเจ้าของภาษา คุณผู้ฟังครับ หลายๆ คนมักจะถามผมเสมอนะครับว่า เอคุณคริสคะคุณคริสครับ หรือคุณคริสฮะผมเนี่ยดิฉันเนี่ยนะครับจะเก่งภาษาอังกฤษอยากจะพัฒนาสำเนียงให้เป็น native เนี่ยจะต้องทำยังไงคะ <laughs> อยากมีสำเนียง native แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ละชาติมีสำเนียงของตัวเองอย่างชัดเจนและอย่างมั่นใจครับ แต่มีประเทศหนึ่งนะฮะในโลกที่ไม่มั่นใจแถมยังชอบด่ากันเองด้วยนะครับว่าสำเนียงไม่ดี อ้าวเฮ้ยด่าสำเนียงตัวเองไม่ดีแสดงว่าด่าชาติตัวเองนะฮะ ชาติไหนรู้ไหมครับตอนตอนก็ชาติไทยนี่แหละครับ เพราะพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับชอบด่ากันเองนะครับว่าสำเนียงไม่ดีที่จริงแล้วมันไม่มีคำว่าสำเนียงดีหรือไม่ดีหรอกครับ แต่มันคือการออกเสียงดีกับไม่ดีมากกว่า ดังนั้นครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะบอกนะครับว่าเราจะออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ถูกทุกตัว 2 เราจะต้องรู้นะครับว่าตัวอักษรที่เป็นเสียงสระ A E I O U เป็นเสียงอะไร โดยฟังเสียงและ copy และ 3 ครับ เราจะต้อง stress พยางค์ที่ถูกต้อง ถ้าคุณทำ3อย่างนี้ได้กับทุกคำภาษาอังกฤษนะครับ accent ของคุณจะดีขึ้นทันทีถ้าไม่เชื่อนะครับ เราลองดูดีกว่านะครับลำดับที่ 1 METHOD METHOD ที่แปลว่าวิธีการ สำเนียงไทย method หรือมีถอด โอ้โห ถ้ามีถอด อันนั้นเป็นบาร์คโยตี้นะฮะ <laughs> เขาออกเสียงว่าอะไรครับ method นั่นเองครับ method นะฮะ th ต้องออกเสียง th ให้เกียรติ th แต่ od ไม่ใช่ตอดหรือเติดนะฮะ มีถอดต้อง thud นั่นเองครับ method stress ที่พยางค์แรกครับ method คำที่สอง spinach ที่แปลว่าผักโขม ไม่ใช่ผักขมนะฮะ ผักโขม ชาวไทยบางคนออกเสียงสปีแนทบางคนบอก Spanish โอ้โห ไม่ชอบกินคนสเปนหรือไงจ๊ะ ชอบกินเยอรมันกับอังกฤษหรือไง คำนี้นะครับออกเสียงว่า spinach นั่นเองครับ spinach S P I spi N A C H ถึงจะเป็น A แต่มันออกเสียงสระอี spinach คุณต้องให้เกียรติตัว sp spi ปอปลาด้วยนะครับ เพราะมันอยู่หลัง s ch ch และสระก็คือสระอีสระอีเนี่ยนะครับ และ stress พยางค์แรก spinach นั่นเองครับคำที่ 3 juice ที่แปลว่าน้ำผลไม้ จุยโอ้โห ต่อไปนะครับ cruise ที่แปลว่าการล่องหรือล่องเรือหรือเรือสำราญ ครุย โอ้โห dinner cruise juice คุณต้องให้เกียรติ ce คือซอโซ่ cruise นะครับ cruise นะฮะ ก็จะเป็นเสียง s เหมือนกันนะฮะ แต่ ui ก็เป็นสระอูครับ ไม่ใช่สระอุยนะฮะ juice and cruise ต่อไปนะครับคำที่ 4 hazard hazard ที่แปลว่า สิ่งของหรือสถานที่ที่มีความอันตรายระดับสูง ชาวไทยออกเสียงอะไรไหมครับฮาศาสตร์ ตลกมากเลยไงครับฮาศาสตร์เนี่ย แม่งฮาศาสตร์เลยมึง ไม่ใช่นะฮะเขาไม่ออกเสียงว่าฮาศาสตร์เขาออกเสียงว่าอะไรไหมครับ hazard นั่นเองครับ hazard ARD จะออกเสียงเอิดหมดเลยนะครับ เช่น hazard leopard custard standard wizard blizzard ที่แปลว่าพายุหิมะนะคำที่ 5 หรือชุดที่ 5 ครับ ถ้าคุณไปเรียน phonics มานะฮะ คุณก็จะรู้ว่าตัว D ก็ต้องเป็นเสียงเดเดเดตัว D ก็ต้องเป็นเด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  dog food food the dog แต่ phonics ภาษาอังกฤษก็จะหลอกกันได้ประจำเนี่ยนะครับ อย่างเช่น P R O C E D U R E P R O C E D U R E procedure โอ้โหเขาออกเสียงว่า procedure นั่นเองครับ procedure pro c c คือ stress นะ แล้วไม่ใช่ procedure ไม่ใช่ procedure ไม่ใช่ pro นะ มันจะควบกล้ำไปเลยนะครับ pro pro เหมือนสระเออมากกว่านะ procedure และเจอนะฮะ procedure ต่อไปครับ ถ้าตารางงาน schedule แต่ชาไทยออกเสียงสเก็ตด้วนนะ S C H E D U L E schedule ไม่ใช่สเก็ตด้วน สุดท้ายครับ เผื่อมีลูกหลานสอนให้เขาถูกด้วยนะครับ ทหาร soldier ไม่ใช่ soldier I want to be a soldier ผมอยากเป็นถั่วเหลืองฮะ soldier ตัว D จอจาน schedule procedure education นะ เรียบร้อย ชุดที่ 6 เนี่ยนะครับ โอ้โห เราต้องมาดูตัวนี้แหละครับ ตัว T ที่เป็นเสียงเชกันบ้าง statue รูปปั้น statue statue เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ statue statue stat คือพยางค์แรก stress พยางค์แรกขึ้นที่พยางค์แรก และ chew tissue tissue statue นั่นเองครับ คือรูปปั้น ประเทศครับ Portugal นะฮะ Portugal ไม่ใช่ Portugal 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 ไม่ใช่ Portugal แล้วก็ไม่ใช่โปรตุเกสแน่นอนนะฮะ Portugal นั่นเองครับ so ย้ำอีกครั้งนะครับ การ accent ที่ดีคือการออกเสียงตัวอักษรทุกตัวให้ถูกต้อง ออกเสียงตัวสระให้ถูกต้องตามเสียงสระ และ stress ถูกพยางค์และ accent ของคุณจะดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับชุดที่ 7 นะครับ เราจะมาลองดูนะครับ ตัว ch ที่เป็นคอควาย อย่างเช่นปวดท้องครับ stomach ache พูดอีกทีครับ stomach ache ไม่ใช่ stomach ache ไม่ใช่ stomach ache ไม่ใช่ stomach ache stomach ache เหมือนคุณสมัครงานนะ สมัครก็เป็น stomach และ ache stomach ache นั่นเองครับ stomach ache โอเค เบอร์ 8 ครับ ตัว ng ตัว ng หลาย ๆ ครั้งเป็นกอไก่แล้วงองูแล้วเนี่ย แต่ singer ต้องงองูคือนักร้อง เห็นไหมฮะ Singing คือการร้องเพลง I like singing ผมชอบการร้องเพลง บางคนบอก I like sinking ผมชอบจมน้ำอ้าว โทษนะครับ คุณเป็นคนหรือเป็นเรือครับพี่นะฮะ singing belonging ไม่ใช่ belonging และผมอยากจะบอกนะครับว่าชาวไทยจำนวนมากนะครับมีปัญหากันนะครับ เพราะอะไรไหมฮะ บางครั้งเนี่ยไอ้คนที่มันออกเสียงถูกเนี่ยมันดันเป็นรุ่นน้องหรือเป็นอะไรฮะหรือเป็นคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าเนี่ยนะครับไอ้รุ่นพี่อายุมากกว่า หรือตำแหน่งสูงกว่า หรือนึกว่าตัวเองภาษาอังกฤษดีกว่าเพราะเผอิญไปเรียนมหาลัยที่เรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าไปเรียนอยู่เมืองนอก 2 ปี แล้วนึกว่าภาษาอังกฤษดีดีนะครับก็ดันไปสอนผิด ชาวไทยนะครับ คนหนึ่งผมเคยเจอแล้ว belonging ไอ้คนนึงก็บอก belonging ไอ้รุ่นพี่บอกมึงต้องเชื่อกูมัน belonging ไอ้รุ่นน้องก็บอก belonging นะพี่ เมื่อไหร่ที่คุณมีการทะเลาะกันแบบนี้ หยุดการทะเลาะตรงนั้นนะครับ และจงไปเปิดโทรศัพท์ที่มีอยู่ในมือที่คุณดู The Masked Singer อยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ แล้วเป็นไงฮะ ลองเช็คดูที่แอปพลิเคชัน Line Dict ครับ Line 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 แล้วลองกดคำนั้นและจิ้มเสียงครับ belonging ไป dictionary.com กดเสียง belonging ไปที่ Google ไหม belonging และจะได้รู้ครับว่าใครออกเสียงถูก บางครั้งออกเสียงผิดทั้งสองทีมเลยนะฮะ ชุดที่9เนี่ยนะครับคือแรงบันดาลใจ inspiration ก็ผิดสิครับ ต้องเป็น inspiration inspiration ถ้าเป็นสำเนียงฝรั่งเร็วๆก็คือ inspiration ก็ได้ inspiration แต่เราจะเน้น inspiration มากกว่า เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า inspiration เป็นนามฮะคุณผู้ฟัง ถ้ามันเป็นนามที่มาจาก verb ที่เป็นสระไอเนี่ยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนามเป็นสระอี ลองดูตัวอย่างไหม decide คือ verb to ตัดสินใจ ถามว่าการตัดสินใจคือ decision ไหม ทุกคนก็บอกไม่ใช่ฮะ decision ถูกต้อง 2 ครับ sign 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 คือ verb to send ถามว่าลายเซ็นคือ signature หรือเปล่า signature นั่นไง เห็นไหม invite คือเชิญชวน ถามว่าการเชิญชวนคือ invitation ใช่ไหม invitation เห็นไหมคุณก็แก้ผมได้หมดแล้วนี่ เห็นไหมฮะ แต่พอเป็นอะไรฮะ inspire คุณดันออกเสียงอะไร inspiration ไง ผิดสิครับ ต้องเป็น inspiration หรือ inspire ก็ได้ แต่ผมเอาที่เน้นก่อน inspiration นะครับ แต่บางคน inspiration ไม่ต้องปิขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเสียว inspiration resign คือลาออก การลาออกคือ resignation analyze คือ verb to วิเคราะห์ analysis นะครับ โอเค มันออกเสียง analysis แต่พอมันเป็นการพูดแบบควบควบกล้ำหรือเชื่อมเชื่อมหน่อย มันก็จะกลายเป็น analysis นะครับ แต่ไม่ใช่ analysis แน่นอนนั่นเองครับ inspiration resignation analysis นั่นเองนะครับ verb สระไอเปลี่ยนเป็นสระอี ชุดที่ 10 ครับ เมื่อกี้เราพูดถึง inspiration มาจาก verb to inspire ถ้า inspire แปลว่าอยู่ในตัวสายลับไหม มันจบลงท้ายด้วย ire ถ้าคำไหนลงท้ายด้วย ire จำเลยนะครับ มันต้องออกเสียง ire ทุกครั้ง อย่างเช่นหมดอายุก็ expire ฝรั่งก็ฟังเป็นอดีตสายลับ ต้องเป็น expire hire ที่แปลว่าจ้าง hire fire ไฟไหม้ fire เหนื่อยครับ tired tired สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมครับ ออกเสียงถูกสำเนียงจะดีขึ้นอย่างอัตโนมัติครับ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต